ปัญหา
เป้
มากมา
ยปะน่ะ
หลากหลายที่ต้องเผชิ
เออสีขาวก่อนนะ
ญ
ไทยพะเลอ ไทยโผพี่ อ้าวผู้ไทยบ้านเลิศเนี่ย
สุดยอด
ผู้ไทยเซปูน
ฮะ
อันนี้ผู้ไทยวิระเลย
เออค่อยอยู่อันไซบัวทองบ่แม่นเวลา
เดชกายุมเธอถ่าย
อยู่แถวอาส อาสะพรอะไรแถวอาส
เออผู้ผู้ผู้ไทยอาสะพรบ้านเลิศ ไม่เรื่องการสั่งนะมีแมนบ้านเลิศก็อาสะพรน่ะ
แถวไซบัวทองไซบัวทองพูนภาคเซ่ภาคพูน
อายุมเธอนะใส่บุญ
ฝากเป็นแรงใจ พี่น้อง
เจ้ขาวค่ะไทยผู้ทอง อันนั้นก็ มานิลาอยู่ไทย
หอยแพ้ ในใจ
มาตอนแค่เมื่อก็เป็น
บ่มี ให้เห็น
โอ้เขาก็ได้ได้เด้อ
ชีวิตลำเพ็ญ ปัญหาเข้ามาหลัง
ให้ติ๊บก่อนนะให้ติ๊บก่อนนะให้ติ๊บก่อน
แก ถ้าบ่มี พี่น้อง
ฮะ
แห่งเพลง
ให้ติ๊บให้ติ๊บ
ปลอบใจเท
มาเสนอ
แท
ให้เต็ม
แท้
มีเงิน
กำลังใจ
ไปพอแต่
ต่อสู้ปัญหา
มา มากับมาตอนแค่มืดมา
ลายลอยดามา
ถอยมาพวก
ชีวิตของอีลา
อันนี้แหละลูกศิษย์อาจารย์ตุ้ย
ค่อยๆเซ็ตลอยน้ำตา
ให้ติ๊บก็ได้ให้ติ๊บ
เอาไว้ใหญ่ๆเลย
ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนหักลา
เป็นท่านผู้ชมต้องนั่งสวยๆนั่ง
เศร้า ดามา
ไปทีเด้อ
อีลาเนเดอ
มานี่ละกัน
มานี่เจ้าหามาพี่
มาเด้อกระโด มามามาเด้อกระโด
ป้าได้ตั้งห้าพันดอลลาร์กับหนึ่งพันดอลลาร์
หนึ่งล้านกีบหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า
มา เป็นอะไร
บอเอาโดย
ปิ้งไก่ก็ให้ซื้อได้ขายมาเด้อ
พอเลอะพอเลอะเสือเอ้ยแต่น้องนี่ไม่เป็นไม่ได้บอก
เพลงในม่วนกำลังมาแหง
โอเอฟซีเลย
บอ
เอฟซีลา
ขอบใจเด้
ติ๊บ
เว้ย
อ
นะแม่ติ๊บนะแม่ติ๊บนะแม่
เดี๋ยวถีบเลย
ทวนในนั้น
เอาติ๊บไปน้องนะ
ธรรมดาต้องติ๊บ เอาติ๊บ
ติ๊บนั่นน่ะ
แพ้ ในใจ บ่มี ให้เห็น ชีวิตลำเพ็ญ
แม่ตัวลายอยู่ติ๊บน่ะ
เอาติ๊บดิสิ
ปัญหา
เอาติ๊บไปให้นะ
ติ๊บ
เข้ามาหลังแก
ติ๊บให้อีลาแน่
ถ้าบ่มี พี่น้อง แห่งเพลง
โอ้ย
ปลอบใจเท
ในนั้นก็ได้แม่โอ้มีหาคนเนอะ
แท มือนี้บ่มี
มีเว้าซะเนาะ
แท้แท้
ไม่ได้เริ่มซักของบ่อีลา
กำลังใจ ต่อสู้ปัญหา ลายลอยดามา ชีวิตของอีลาน้อย
โอ้ยโอ้ยเอาติ๊บให้น้องหน่อยโอ้ย
สิสู้บ่ถอย
โอ้เสียดีกระดอ
ค่อยๆเซ็ตลอยน้ำตา
มาก็มาตอนแค่หมู่ผู้ฟังเด้
ขอบคุณ
เป็นพลไม่มากของแท้ละลายนะ
เห็นใจที่มอบให้มา
เอาเฮ้อน้องแม่
หักแพง
อาตีบนะ
จ้างรถมาแต่มีนาบุรีผู้ใด
จะยืนไม่ได้ว่าจะยืน
บริมาโก้ได
เลย
มาหน้ามัมแสน มาแต่หน้ามัมแสน สุขอยมา
โอ้ มาแต่ท้องมาให้เจ้าก่อนเลย
โอ้มาเลย
ให้เจ้าก่อนเนี่ยคอยอยากให้เจ้าก่อน
ถามแน่
ที่ส่งได้
เดี๋ยว เราตัดสินใจเอามาที่มาในทับทองบอก
โมเมนโผ เขาเป็นโผเฮาเขาก็เป็นโผคนอื่นอีกเทื่อนึง
ไทยบอน ไทยบอน
อ้าวมีแค่นั้นบ่
ไทยบอน โบไม่ได้ทับทองแม่บอก
เออแต่เมียคนอื่น
อันนี้เป็นเมียคนอื่น
แต่เป็นผัวของผู้นี้
อันนี้
เขาเป็นผัวเฮาแต่เป็นเมียผู้อื่น
ตายพวกก็อยากเป็นแบบเจ้า
อ่า
ตอนนี้นะ
ขอบเจอหลายๆเด้
เว้
ตอนนี้นะเลิก
อทำอะไร
ยพี่หาพี่หก
ตอนนี้
มาเจอ
คน
นะเลิกกันแล้วเพราะ
เนาะ
จ้างมาแต่พี่นาบุรีบุญมานั่งนี่นะ
ว่าเขาจับได้ว่ามีผัว
แม่
ไทยบอนเอ็นนาโล
บาย
เรียนว่าเจ๊มาลีลาไปใส่
เจะไม่ลาเพราะนั่นเขาเบ้าแล้ว
กระเป๋า
เขาเบ้าแล้ว
เขาไม่ได้เสี่ยวกระเป๋า
หอดยามมันนั้นแล้ว
ตอนนี้ ฮอตยามก่อนมันนั่งจำศีลเลยพอปอบตอนนี้โค้งเขาหลายโค้งหลายเพลงในมวนเฮง
โอ้ย ไทยบอนเลย พาแม่
หูจักและเพลงนี่ซื้อเพลงยัง
มีหูตามในตามใน
กอด
YouTube โลแลซอพอเลย
ปอบคนนี้
กอดใจให้ลาแน่
กอดใจให้หลานเน่กำลัง
เจ้าคือได้โผได้แม่แหละ
เอฟซี
ฝากนำให้แน่
เอฟซี
ฮะ
แต่นั่นสวยเนาะ
เอ๊ะเป็นเรื่องจัง
โอ้
ตายและสวย
เอาไทยบนเป็นผัว
โอ้ยเขาก็บ่ได้ตั้งใจเอาดอกขายที่ตอกน้ำกันซื่อๆแล้วเขาว่าเอากันแล้วก็เลยเอามันแล้วซะ
พ่อแม่นะนั่งคมคืนนั่งคมคืนคนคมคืน
ใครหูไม่คิด
เดี๋ยว
หนาวเดหนาวเด
มีแต่เฮาในเขาใส่เรา
ขอโทษค่ะ
แบนเมิดบอ
เบสเบิร์ด
แม่น
เอาด่าแล้วกับ
เป็นคนหักแพงกัน
เอาเพลงนั้นดิ
โอ้ยไปที่เลิกกับเอ็ด
อยากกอดพวกเขาอยากฟังเพลงเพลง
นี่
โอ้ยอยากกอดพวกเขา
ออกมาแล้ว
อยากกอดพวกเขาต้องฟังเพลงนี้นี่โทรศัพท์อยู่นี่
โทรศัพท์กูเริ่มมีเอ็นแบตค่ะ
บอมันเศร้ามันอยู่ที่
พอซาวอยู่เครื่องนั้นอยากกอดพวกเขาต้องฟังเพลงในมวนเพลง
อันน่ะ
เพลงมากอดได้ละแนวกระมวลแล้วเนาะ
เมฆเขามีหาย เมฆเมฆเขามีหายว่าไปก้อนผูเขาเอ็ดเลย
เอากระยาและคิดซื่อๆ
แต่ยา เอาคิดคิดอยากกอดพวกเขาแบบ
มีหา
ใคร
เนาะ
คน
สิหายก็สร้างแล้วเนาะคิดซื่อๆก็สิหาย
เอาคนซื่อๆมาถ่ายเนี่ยคือซื่อๆเออ
เออ
คิดซื่อๆ
เอาเพลงไหมของเพลง
ไว้ไว้อย่าพังเพลงนี่อยากเต้นอะไรนี่ตึง
แมนอะไรบ่ไม่
อุ้ยฟังนุ้ย
ตึงตึงตึง
แมนเว้าไหม
ฟังนุ้ย
ตึงตึงตึงอ่ะ
คอยลูกพี่อาจารย์ตุ้ยได้
ขอถ่ายขอถ่ายให้เลยมาลุกมา
มาสิถ่ายให้มา
บอกคอยอยากถ่ายน้ำเจ้าพ่อมาถ่าย
มาเขาถ่ายหมดนะเขาถ่ายให้เขาถ่ายหมดสี่คนหาคนนี่
มาแบบนี้เอา เอามีลีลาบ่มาน้ำ
เสียดายมีลีลาบ่มานำ
เอากล้องหน้าเนาะ
ยังก็ซื้อได้ก็ซื้อได้ก่อน
เจ้า ลุกมาลุกมาเจ้าน่ะ
มาลีลา
เห็นว่าเจ้าสูงกะเออลุกมา
ได้ โอ้ตายบอลตะล่าตายเด้เนาะ
ไม่เอาเจ้าคือบ่มาแต่เว้น
ไปแล้วสิเวน
อ้าว
อ่าแดนเซอร์มันไม่ได้ยังแดนเซอร์
ถ้ากันใส่อยู่เป็นพะล้อมีมา
แต่บ่อยากลักลอบต่อไป หากเพิ่นมาใจแล้วนี่บ่ได้อยู่ที่กับสิ่งที่จะขอไป ขอยืนกอดได้บ่จากสองนาที ขอกอดได้ที่ขอกอดได้ที่อยากที่ที่ลาย
อ้าว
ลุกก่อนเลยสิ
ขอ
คือเห็นคือเห็นในคลิปหล่อพอด
จะเข้าพอมีแห่งใจ
ลงมาดิ เด็กแกผัวบ่
บอก ก่อนลา
บอลงมาลงมา
ขอกอดอายจะสองนาทีหัวไผ่เอิ
บอสิไปเก่งใจผัวบ่นี่เนี่ย
ญ
ลงมาดิ
ว่าเจ้าเองเมียอายโอเคได้กอดทั้งห้องคงดีได้แต่ฝัน ความจริงนั้นคงบ่มีให้สิใจดีหัวไม่กอดนะ
อ้าว
อันนี้เมโลดี้ยังบ่แม่นดนตรีสดเด้อเป็นเศร้าไก่
เพลงไม่บ่
เพลงใหม่
เพลงใหม่จ้าอยากกอดผัวเขา
ทางก่อน ทางก่อนไทยอีก
ฝากน้ำในเด้อพ่อพ่อแม่ทางฝั่งไทย ตอนนี้คนกลับหมดแล้ว
คนครับจะมาห้องได้คนบ่กลับไปห้องบ่ได้
อ้าวอ้าว ต้องเต้นอยู่นะ
ขอยืมกอดได้บ่จากสองนาทีขอกอดได้ที่ขอกอดได้ที่อยากที่ทีละอายขอกอดแน่นเห็นแต่ข้าวคงมีแห่งใจ บอกขอกอดลายขอกอดอายจากสองนาทีหัวไผ่เอิญนั่นเอ่ยว่าฮักเจ้าเองเมียอายโอเค
ก่อนอ่านเขาเป็นอ่านผู้ชมก่อนเด้อ
ได้กอดทั้งห้องคงดีได้แต่ฝัน ความจริงนั้นคงบ่มีให้สิใจดีแต่หัวไม่กอดนะ
ไปกอดผัวเลยไหมกอดผัวกอดผัว
บอกกอดมาได้ ละมมักละมมักสนีละมักละมักผู้ชาย
แล้วบ่มาก
ยืมกอดได้บ่เอ้ย อยากกอดผัวเขา
เราแกขวดมาแล้ว
<laughs> ตัวไผ่ตัวมันเด้อ
พบกัน เป็นไรเราคง
โอเคสองเพลงซ้อนเลย
พอแหละ เงินค่าโต้ตั้งว่าหาพัน
อาโต้กับบอทันได้ให้เนาะ